อยู่อันนี้เข้าใจอยู่ดอกอันนี้
น่าอธิบายเป็นมาดามเตพีหลวงให้
อ่า ที่มาที่ไร พี่มาทีไรก็คือ
จอดนานให้เจ้าอยู่นะ
จนนั้นให้เจ้าเหมือนเดิมนะคะเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังผมก็คุยคุยว่า มีมีหลายคนมีหลายคนนะครับอ่าเบ็ดระเบิดเลย <laughs> หมูน้อย อดทนนะคะบ่าวเส็งแต่ไม่รู้จะอดทนได้สักแค่ไหน อ๋อ หมูน้อยหมูน้อยบ่ต้องบ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับเออใจร้อนเดี๋ยวจะหกล้มนะครับนะอ่าบ่าวเส็งหมูน้อยโอ้บ่าวเส็งหมูน้อยขอบคุณเด้อจ้า
หนูขอบคุณเด้อจ้า
หนูขอขอบคุณเด้อจ้าที่ให้ความรู้ มื้อนี้เปิดโลกหนูอีกใบ โอ้บ่เป็นหยังไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร <coughs> ทุกคนทุกคนพี่ๆทุกคนเขาใจดีหมดแล้วนะ เข้ามาในช่องช่องของของของอันช่องแดงนะหรือว่า YouTube เขานี่แหละ ทุกคน
ว่านแดง
เอ่อทุกคนทุกคนเขาก็ช่วยช่วยกันหมดแหละทุกคนบ่ว่าผู้ใดขึ้นฟังขึ้นฟังก็หมายถึงว่าผ่านนะครับนะหมายถึงว่าผ่านแล้วนะ <coughs> คนที่ผ่านแล้วเขาคือว่าขึ้นฟังแล้วนะเออขึ้นฟังแล้วก็ต้องอาศัยคนที่ยังบ่ผ่านอ่าคนที่บ่ผ่านก็อาศัยคนที่ผ่านแล้วนะครับต้องช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันทุกคนนะอ่าต้องเป็นคนที่ว่าเปิดกว้างนะต้องเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างนะต้องอ่าไม่ใช่ว่ามื้อนี้อ่าผมบ่ได้ไปหาพี่มื้ออื่นพี่บ่ได้มาหาผมบ่แม่นแบบนั้นนะบางเทื่อเนาะคนเราก็คือว่าบ่แม่นแต่อ่าอาชีพหลักเนาะตรงนี้บ่แม่นอาชีพหลัก เรามีอาชีพอีกอื่นๆมาอยู่ในบ้านเราเราก็ต้องเฮ็ดงานหลักของเราก่อนอ่ามื้อนี้บ่ทันมื้ออื่นก็ต้องไปนะเอออ่าแต่ว่าถ้าเห็นเราก็ต้องทักกันเนาะบ่แม่นว่าเออบางคนก็ <coughs> บ่เห็นมาแล้วมื้ออื่นบ่ไปแล้วจะบ่มามันก็บ่แม่นแบบนั้นเนาะเพราะว่าคือมื้อนี้เนาะถ้าผมจดนี่ <coughs> เต็มหน้ากระดาษเลยเนี่ยเออน่าจะแม่นสามสิบสี่สิบท่านเนาะให้กำลังใจผมผมผมตอบแทนบ่ได้แน่นอนมื้อนี้นะมื้ออื่นผมก็ให้ใช้หนี้บ่หมดแน่นอนหนี้นะหนี้บ่หมดแน่นอน อืมผมก็ต้องทยอยซึ่งว่าอ่าใช้หนี้บ่ได้ก็ต้องมื้ออื่นเนาะค่อยๆทยอยเอานะครับ
โตะหมูน้อยแม่น
นะครับอ่าหมูน้อยว่าหมูน้อยสังเกตดูนานแล้วนะบ่าวเส็งพี่เพชรนะคะ จะถอยบ่อยและค่ะแต่พี่เพชรก็มา
หยอดคำหวาน
หยดคำหนู <laughs> อืม <coughs> เออนะครับเออมื้อนี้เจ้าบ่เข้าไปเบิ่ง
หนู
หนูบ่ฮู้หยังเลยจ้าอันมานับ เอาเอาเอาอ่าเอาอันเนาะอ่ามาดามตุรกีเนาะนะครับมาดามตุรกีเนี่ยไลฟ์ขึ้นไลฟ์กี่โมงก็ต้องไลฟ์เป็นเวลานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เข้าไปตรงเนาะเออไลฟ์เป็นเวลานะครับถ้าวันนี้จะขึ้นสิบโมงเช้าก็ต้องสิบโมงเช้าเที่ยงก็เป็นเที่ยงนะนะครับต้องเวลาไม่ตรงกันกับเพื่อนๆพี่ๆเขาเนาะถ้าเวลาตรงกันเนี่ยเขาจะลำบากเนาะลำบากอ่าถือว่าคนหนึ่งมีหาหกเครื่อง เอฟ ซี ต้องย้ายๆกันสี่หาคนนี่มันเหนื่อยนะทักกันบ่ไหวเนาะหาเครื่องเลี่ยงกันนี่อันนี้ก็ทักอันนี้ทักอันนี้ก็ทักนี่วินหัว <laughs> เฮาให้กำลังใจเพื่อนๆนะเพื่อนๆเพิ่นมีเพิ่นขึ้นพร้อมกันฉะนั้นเฮาบ่ทันได้ขึ้นนะเอาเครื่องรอง เอฟ ซี เฮาไปให้กำลังใจเพื่อนๆก่อนนะอ่าถ้ามีเครื่องเดียวบ่ทันแน่นอนบ่ทันแน่นอนนะครับถึงว่าให้มีจักอ่าจัก สองสาม คนเนาะ สองสาม เอฟ ซี นั่นเองนะครับ
โตะที่ได้มา
อ่า
พี่เห็นแล้ว
พี่เห็นแล้วทุกช่องนั่นแหละใครอยู่นานหรือไม่นานบางคนเข้ามาช่องพี่ส่งสติกเกอร์เร็วๆแล้วก็ออกไปอยู่บ้านอื่นนู่น <laughs> นะครับอ่ายอมรับในความจริงในความโชคดีมากค่ะที่มาเจอบ่าวเซ็งโอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับยินดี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 เช่นกันครับไม่เป็นไรครับอ่าผมมีอะไรผมก็บอกเนาะอ่าบอกเท่าที่ผมรู้นะครับบอกที่ผมรู้นะครับไม่เป็นไรครับยินดีครับนะครับพี่เห็นอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาพี่ลองพี่ลองไม่เข้าไปดูเขาสิว่าเขาจะมาบ้านเราไหมที่แน่ๆพี่ไปบ้านเขา
ขอบคุณนะคะพี่น้อย
เขาไม่มาพี่ใช้วิธีดูแบบนี้แหละโอ้นะครับ <coughs> นะครับอ่าสวัสดีครับพี่ดวงขอบคุณนะครับพี่ดวงนะครับเริ่มซีซีขอบคุณนะครับผมหัวจะกดโก้นะครับอ่าฝันดีนะครับทุกท่านฝันดีนะครับบ่าวเซ้งขอบคุณนะครับหมูน้อยขอบคุณมากๆครับนอนหลับฝันดีเด้อเดินทางปลอดภัยครับอ่าหมูน้อยกับ